สวัสดีครับพบกับผมบ้านไร่นายกานต์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมปอเทืองพืชบำรุงดินนะครับ ต้องกล่าวก่อนว่าปอเทืองประโยชน์มีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชสดบำรุงดินนะครับ แล้วก็เป็นยารักษาก็ได้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นดอกของปอเทือง รากปอเทืองนะครับ ก็จะเป็นยารักษา แต่ในวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงปอเทืองในฐานะปุ๋ยพืชสดบำรุงดิน นะครับ ปอเทืองนะครับ คุณสมบัตินะครับ ก็จะช่วยตรึงไนโตรเจนนะครับ จากอากาศ แต่จริงๆตัวปอเทืองไม่ได้ตรึงนะครับ ตัวที่ตรึงคือแบคทีเรียที่อยู่กับรากปอเทืองนะครับ ที่ชื่อว่าไรโซเบียมนะครับ ไรโซเบียมนะครับ มีหน้าที่นะครับ ทำหน้าที่ตรึงอากาศ ตรึงไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศนะครับ ลงมาสู่ดิน แล้วก็อาศัยพลังงานจากรากปอเทืองนะครับ เพราะปอเทืองจะเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ ใน แบบล้มลุกนะครับ จริงๆพืชตระกูลถั่วยังมีอีกมากมายนะครับ ที่ปลูกบำรุงดินได้ ไม่ว่าจะเป็น ถั่ว พร้าถั่วพุ่ม ประมาณนี้ครับ เยอะแยะเลยครับ มีให้เลือกมากมาย แต่ที่เราเลือกปอเทือง เพราะว่าหนึ่งปอเทือง ในสภาพ บ้านผมนะครับ จะเป็นที่ดอนนะครับ ปอเทืองชอบทนแล้งได้นะครับ แต่ไม่ชอบน้ำขัง อันนี้เราก็ปลูกเป็นพืชแซมนะครับ ในร่องอ้อย หรือใครจะเอาไปปลูกเป็นพืชบำรุงดินแบบพักดินก็ได้นะครับ พืชแซมนี้ วัตถุประสงค์ของผมก็คือเพื่อเพิ่มธาตุอาหาร เพิ่มอินทรีย์วัตถุ แล้วก็ช่วยคุมวัชพืชในร่องนะครับ นี่นะครับ อันนี้อ้อยก็อายุประมาณผมปลูกเมื่อวันที่เก้าเมษายนนะครับ เมษาพฤษภามิถุนายนกรกฎาคมนะครับ นี่ก็ประมาณสามเดือนกว่าๆนะครับ นี่คือความเขียวนะครับ ของอ้อยและปอเทือง นี่ปอเทืองก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ เราจะไถหรือเราจะสับกบลงดินเมื่อปอเทืองออกดอก อายุได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ วันนะครับ เดี๋ยวรอฝน ทิ้งช่วง ผมก็จะเตรียมตีกบลงดินนะครับ เพื่อเป็นปุ๋ย พืชจะงามดินต้องดีนะครับ หนึ่งในนี้ก็คือปอเทืองนะครับ พืชประหยัด เราหว่านปอเทืองเพียง ถ้าเป็น พืชที่เราพื้นที่โล่งนะครับ เราหว่านไร่ละห้ากิโล แต่ถ้าพื้นที่อย่างนี้ในแซมผมจะหว่าน สองถึงสาม โลนะครับ ต่อไร่ ก็จะคุมวัชพืชได้ อันนี้จะหว่านทีหลังนะครับ ก็จะเริ่มออกดอกช้าหน่อย เดี๋ยวผมจะพาไปดู อ้อยที่หว่านและตีกบไปแล้วนะครับ ความงามยังว่างามขนาดไหนนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับมาถึงแปลงอ้อยที่เราได้หว่านและตีกบไปแล้วนะครับ นี่จะเป็นแปลงอ้อยที่ หว่านและตีกบไปแล้ว อันนี้จะเป็นอ้อยตอนะครับ ไม่ใช่อ้อยใหม่ อ้อยที่ถูกตัดแล้วก็แตกตอแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ นี่นะครับจะเป็น ต้นปอเทืองที่ถูกตัดและกบลงไปแล้ว ต้นปอเทืองที่ตัดแล้วกบลงไปแล้วที่เราจะได้อย่างคืออินทรีย์วัตถุนะครับ นี่ครับอินทรีย์วัตถุก็ มีประโยชน์ต่อดินนะครับ ช่วยให้ดิน ร่วนซุยนะครับ อุ้มน้ำมีอากาศได้ดีนะครับ ในดินในประเทศไทยส่วนใหญ่ขาดอินทรีย์วัตถุนะครับทำให้พืชเจริญเติบโตได้ไม่ดี เนื่องจากบางที่เป็นทรายจัดก็ทำให้อุ้มน้ำไม่ ไม่ได้ดีครับ อากาศเยอะแต่น้ำไม่ค่อย อยู่นะครับ ส่วนดินเหนียวอย่างบ้านผมเชิงดำๆจะเหนียวนิดนึง ถ้าไม่มีอินทรีย์วัตถุก็จะไม่ค่อยมีอากาศนะครับ อากาศในดินก็จะชุ่มอุ้มน้ำได้ดีอยู่ครับ นี่นะครับจะเป็นอ้อยที่ผ่านการ ไถกบปอเทืองไปแล้วนะครับ ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามถ้าได้ความรู้ที่ดี ก็ช่วยกดติดตามผมกดกระดิ่ง เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆ เพื่อให้ทุกท่านได้ มีความรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตรเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณครับ